โอ้ย เปิดมาก็เอาเลยเหรอ โอ้ย เดี๋ยวแต่ ทำไมการเดินเป็นแบบนี้วะ เดินเอียงซ้ายเอียงขวา พระเจ้า เฮ้ย เรามีโมเดลตัวละครเว้ย เกมที่มันเกี่ยวกับลิฟต์นะครับผม เขาบอกว่ามีคนอาศัยอยู่ที่นี่ แต่เขาไม่ชอบอย่างมากเลยครับ ที่เราเข้ามาในนี้นะครับ แล้วเราเข้ามาทำไมวะ กดได้ไหม กดไม่ได้หรอ อุ้ย กดกิ่งห้องข้างๆ เสียงใครพูดข้างในครับ อันนี้เรากดลิฟต์หรือยังวะ อ๋อ กดแล้ว โอเค ว่าแต่เราต้องไปชั้นไหน ตอนนี้เราอยู่ชั้นอะไรวะ ชั้นแปด เอ่อ เราต้องขึ้นไหม อ่ะ ลองไปดูชั้นเก้าก่อนครับ เกมยังไม่รู้เลยว่าเราต้องทำอะไร อ้าว ชั้นเก้าขึ้นมาได้ เอ้า ทำไมมาชั้นหนึ่งวะ เราโดดไปไม่ได้ด้วย เฮ้ย โอ้ my god ที่นอนใคร โอ้ มืดจังเลย โอ้ ไม่มีไฟฉายเหรอ ถืออันนี้ไปเลยได้ไหม โอ้ แต่มันมีปลั๊กปะ ต้องเดินไปฝั่งนั้นเหรอ มืดอะ กดไฟฉายกดอะไรวะ มีปะเนี่ย เหมือนไม่มีครับ เดินไปข้างหน้า กลางความมืด มันเดินมาไม่ได้ มันติด มันต้องหาไฟฉายก่อนนะเนี่ย อันนี้ขยะ ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย มองไม่เห็นเลย อ๋อ นี่ไง ประตู ลิฟต์อยู่ฝั่งนี้ อ๋อ ไม่มีทางอยู่ตรงนี้ครับ เรากดลิฟต์กลับเลยได้ไหม ไม่ได้ด้วย อุ๊ย ตรงนั้นมีไฟ เสียงหนูเว้ย What อือ ใครมันมานอนขี้แตกอยู่ตรงนี้วะ โอ้โห อันนี้คือเครื่องในของมนุษย์ที่โผล่ออกมาแล้วมีแมงสาบอยู่ข้างบนด้วยเนี่ย สวัสดีครับ แมงสาบเว้ย เกมมืดจัง เราเดินมา อ๋อ ฝั่งนี้ มันไม่มีไฟฉายให้อ่ะ เดินไปน่าจะเจอไฟฉายแล้วมั้ง ตรงนี้หรือเปล่า นั่นไงไฟฉาย ใช่ไหม สวัสดีครับ อันนี้อะไรไม่ใช่ไฟฉายเหรอโอ้ชิบหายเอาไฟฉาย โอเค ตู้แดง ข้างในนี่อะไรอ่ะ เป็นเหมือนเป็นลูกดวงตาเลยว่ะข้างในเนี่ย เปิดดูไม่ได้เว้ย โอเคไปดีกว่าโอ้มีรอยเลือดครับ เออ โอ้ เร้าใจมาก โอเคมันมาจากฝั่งนี้สินะเปิดครับอ้าวเปิดไม่ได้เหรอ jump scare แน่นอนแบบนี้ เกมแบบนี้ไม่เหลือครับ พวก jump scare เนี่ยต้องหนักๆขอแบบพุ่งเข้าหน้าเลยได้ไหม ถ้ามาขนาดนี้ซะแล้ว โอเค เอ้ย ประตูนี้ก็ยังเปิดไม่ได้เว้ย ตรงนี้อะไรตรงนี้สามารถเดินไปได้แล้ว อุ๊ย มีหมวก โอ้ยคนนี้สินะไอ้คนเมื่อกี้ มาตรงนี้ไปไม่ได้ เราต้องใช้โคบาครับผมแฉลงต้องหาโคบามา เหมือนเป็นคนไร้บ้านนะเนี่ย แต่แบบไม่ได้ไร้บ้านธรรมดานะครับ เป็นแบบไร้บ้านแบบมีพลัง พิเศษ โอเคมีไหมเนี่ยโคบาเราหมอบได้ไหม เหมือนเป็นทางไปต่อครับ เฮ้ย แน่ แอบดูอะไรอ่ะ แอบดูใครอ่ะโอ้ประตูนี้เปิดได้แล้วเราต้องเข้าไป แบบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่มากพี่ไปด้วย อ้าว เดินไม่รอเออเราวิ่งได้เหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ย ไม่ชอบเลยเกมที่มันแบบวิ่งได้เหมือนจะต้องวิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย โห ตัวโคตรใหญ่ สวัสดีครับ เดินไปเหรอ มันจะพุ่งเข้าหน้าผมอะดีแบบเนี้ย แบบเดี๋ยวมานะแป๊บนึง ดูตรงนี้ก่อนมีอะไร มีประตู แต่มันล็อกอยู่ครับ อ๋อรหัส เราต้องหารหัสเหรอ ข้างในตรงนั้นสินะโอเคพี่ขอรหัสนะครับ เฮ้ยทำไมเสียงซาวหาย เอ้า หายไปแล้ว รหัสอะไรอ่ะ มันจะมาขอรหัสสักหน่อยไปก่อนซะละ อันนี้ก็หมุนไม่ได้เดินเดินกลับ ประตูนี่ก็เปิดไม่ได้ครับเกมมืดมากเลยรู้สึกเริ่มกลัวแล้วตอนแรกไม่เท่าไหร่ แต่พอซาวมันหายไปปั๊บแม่ง เหมือนแบบจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าเราตลอดเวลา เมื่อกี้เหมือนเห็นเงาอะไร รหัสเราเอามาจากไหนอะ เอ่อ ในศพนี้มีรหัสประตู ตูก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิม เอ่อ ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่มีอะไรแล้วนะ ขอเช็คอีกรอบหนึ่งให้ชัวร์ครับ ไม่มีเว้ย กลับครับน่าจะฝั่งนู้นอะตอนที่เราเดินไปตอนแรกเฮ้ย โอเคมึงตามกูมาเหรอ รอกูด้วยดิ เดินไปไหนแล้ว โอ้เสียงเสียงเดินเสียงเดินหรอหรือว่าเสียงอะไรอะ เอ่อ ตกใจเหี้ย โอ้ อันนี้อะไรเพิ่งเห็นนะเนี่ย รหัสไหมอะไม่ ไม่ออกเลย <laughs> อือหือร้าวใจมาก โอเค กูสะดุ้งไปทั้งตัวเลยเมื่อกี้ <laughs> ผมเปิดเก้านิ้วหน้าผมเอ๋อมาก โอเค อืม ไม่มี เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย เอ่อ เออ จะบิ้วซาวให้กูกลัวทำไมวะเนี่ย มันเคาะประตูครับ เย็นใจ เฮ้ย มันเดินมา เออ พอดี อืม กูว่ากูโดนเนี่ย ว่ากูโดนแล้วแหละแบบเนี้ย อุ้ยเป็นประตูสีแดงเข้าไปได้แล้ว กูโดนแน่นอนโอ้โหแบบ แบบโคตรเหี้ยเลยเก้าอี้อ่ะดูดิ เป็นใครใครจะกล้าเข้าไปวะมาเลยไอ้เหี้ย เออ เอ้า อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> กูสาหลับตา เอ่อ ไม่มีอะไร กูโดน ตอนนี้ อ่า ไม่โดน ฮึบ โอเค อ่า อ๋อ นี่มันบอกไงว่ารหัสมันอยู่หลังตู้สีแดงนะครับ อ๋อ ไอ้ตู้สีแดงที่เราเจอตอนแรกอยู่ฝั่งนู้นเลย โอเค กลับไปใหม่ กลับไปรอบนี้น่าจะเจอ มา ตู้สีแดง อยู่ฝั่งนู้น โอ้แล้ววิ่งแบบ เอาไฟฉายลงพื้นด้วยนะ มองไม่เห็นข้างหน้า ชึบ อ่า มีอีกไหม เราเดินมารอบแรกแล้วมันมาโผล่มาแล้วนะ น่าจะไม่มีมั้ง ตู้สีแดง ข้างในนี้มีตู้แดง นี่ไง แล้วเราจะดูได้ไง ข้างหลังเนี่ย โอเค น่าจะอีกตู้หนึ่ง หลังตู้แดงนี้ ใช่เปล่า เราจะเลื่อนตู้ยังไง หลังหรือข้างบน ข้างใน โอ้โห ข้างในมันเป็นลูกตาจริงด้วยครับผม มีอีกตู้หนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ หลังตู้แดง ไหน โอ้นี่ไง ศูนย์หกหกหนึ่ง เฮ้ย มันกลับหัวนะเนี่ย โค้ด หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ โอเค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เมื่อกี้รู้สึกมันโหลดอะไรสักอย่างหนึ่ง แหลกๆนิดนึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ จำไว้ ค่อยๆเดินไปดีกว่า ไม่อยากวิ่งเลย วิ่งแล้วมันจะพุ่งเข้าหน้าแบบกระทันหัน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เออ เดี๋ยว อ๋อ เดินมาถูกแล้วนี่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สวัสดีนะครับ ผมมาดี ผมแค่หลงทางมา เสียงใครบิดมอไซค์วะ บิดมอไซค์อยู่ข้างในเนี่ย รถแรงมากเลย เอ้ย เดี๋ยว นี่ ยังว่าประตูหายเมื่อกี้ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โอเค เอ่อ อันไหนข้าง น่าจะเป็นข้างบน หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ โอเค เปิดได้แล้ว อ๋อ นี่ไง ชะแลง ใช่ไหม เข้ามาเอาชะแลงไขควง นี่ไง crowbar เก็บได้อันเดียว โอเค ต้องเอาไปงัดไม้ตรงนั้น อื้อหือ ช่วงเดินกลับนี่แหละ มันต้องโดน เออ ห้องนั้นอยู่ไหน ตรงห้องแดงเมื่อกี้ที่เราเดินไปตอนแรก เอ่อ เสียงใครมันมาบิดมอไซค์แถวนี้วะ เฮ้ย ห้อง เอ่อ นี่ โอเค เปิดไฟ ได้แล้วใช่ไหม อุ๊ย ขนลุก เอา เปิดแล้วไง ต้องกดอะไรอีกปะเนี่ย หรือว่าไปที่ลิฟต์ แน่นอนครับ ไปที่ลิฟต์ ลิฟต์เราอยู่ข้างหน้านู้น จะโผล่มานะ เฮ้ย กูขอร้องอะ เฮ้ย แอบดูอยู่เหรอ ไหนขอดูหน้าเต็มๆสักทีหนึ่งดิ เฮ้ย หน้ามึงแบบ ทำอะไรเราปะเนี่ย อีเชี่ย ตกใจ โอ้โห แม่ รอให้กูไปสินะ ตัวมันโคตรใหญ่เลยอะ อะไร เอ้า มึงมายืนรอแบบนี้ กูก็เรียบร้อยอะดิ ตาย เอายังเดินได้ ตาย เดินถอยหลัง เอ่อ โอ้ยสั่น ไปแหละ เออ รีบไป อ้าว จบ เอ้ย หน้ามืดเลยกู